สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่เรียกว่าเป็นสงครามแห่งวาทกรรมเลยนะครับ ซึ่งมันซ่อนอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เราจะมาดูกันว่าเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนี้ได้ยังไง
คำถามสำคัญเลยที่เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันในวันนี้ก็คือว่า แล้วเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ยมันถูกเอามาใช้บอกเล่าความขัดแย้งในยุคใหม่ๆ ให้คนในชาติเขาฟังกันยังไง และผลกระทบของมันคืออะไรกันแน่
เอาละครับ เราจะมาลองวิเคราะห์เรื่องนี้กันผ่าน สี่ ประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่การวางกรอบทางการเมืองเลย ไปดูรายงานจากสถานการณ์จริงในสมรภูมิ แล้วก็ไปคาดการณ์กันถึงเรื่องการแข่งขันทางอาวุธในอนาคต แล้วก็ปิดท้ายด้วยภาพรวมของสถานการณ์ที่มันยังคงค้างคาอยู่จนถึงทุกวันนี้
มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยการวางกรอบทางการเมือง คือจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับว่าความขัดแย้งครั้งนี้ถูกนำเสนอในมุมมองที่เอ่อเรียกได้ว่าเฉพาะเจาะจงมากๆ เพื่อที่จะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาโดยตรงเลย
หัวใจสำคัญของสารที่ถูกส่งออกไปเนี่ยนะครับ มันสรุปได้จากคำพูดนี้เลย คือเป็นการวาดภาพให้กัมพูชาเนี่ยเป็นเหมือนกับเหยื่อของความอยุติธรรมจากประเทศเพื่อนบ้านที่ใหญ่กว่านั่นเองครับ
และวาทกรรมผู้ถูกกระทำเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การสร้างความรู้สึกร่วมนะครับ แต่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อปลุกใจคนในชาติอย่างเป็นรูปธรรมเลย ตั้งแต่การระดมทุนเพื่อซื้ออาวุธ ไปจนถึงการตั้งเป้าสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ เพื่อต่อสู้ในระยะยาวเลยทีเดียว
แล้วเรื่องเล่าทางการเมืองพวกนี้เนี่ยมันสะท้อนภาพจริงในสนามรบยังไงบ้าง เอาล่ะครับ เรามาดูรายงานจากพื้นที่ปะทะกันต่อเลยดีกว่า ตามรายงานที่ออกมานะครับ วัตถุประสงค์หลักทางการทหารของฝ่ายไทยเนี่ยคือการตัดการสนับสนุนจากแนวหลังของกองทัพกัมพูชาเลย โดยเป้าหมายหลักๆ ก็คือพวกสะพาน คลังอาวุธ แล้วก็ที่ตั้งปืนใหญ่ต่างๆ
แล้วนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือแทนที่จะเป็นการปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าแบบรถถังชนรถถังเนี่ย มีรายงานว่ายุทธวิธีหลักที่ฝ่ายไทยใช้ คือการใช้ปืนใหญ่ที่มีพิสัยไกลอย่าง เอ็ม หนึ่งเก้าแปด เพื่อทำลายยานเกราะอย่างรถถัง ที ห้าสิบห้า ของกัมพูชาจากระยะไกลเลย ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นการชิงความได้เปรียบทางยุทธวิธีไปเต็มๆ แล้วยุทธวิธีนี้เนี่ยก็มีข้อมูลระบุว่ามันได้ผลสูงมากเลยนะครับ โดยมีรายงานว่าสามารถทำให้รถถังเนี่ยใช้งานไม่ได้ถึง สี่ คันในพื้นที่ปะทะแค่แห่งเดียวเท่านั้น จนพลประจำรถต้องสละรถถังกันเลยทีเดียว พอสถานการณ์ในสนามรบมันเป็นแบบนี้ ก็นำไปสู่การคาดการณ์ถึงผลกระทบในระยะยาวเลยครับ มีการวิเคราะห์กันว่าความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับบทเรียนครั้งสำคัญสำหรับกัมพูชาเลยก็ว่าได้ แนวคิดที่ถูกนำเสนอก็คือว่าประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการผลักดันครั้งใหญ่ในการพัฒนากองทัพ แล้วก็จัดหาอาวุธใหม่ๆ เพื่อที่จะสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งความต้องการนี้เนี่ยนะครับมันก็สะท้อนผ่านความเห็นของบุคคลฝ่ายค้านอย่างคุณอุ้มสำอาง ที่ออกมาเสนอเลยว่า กัมพูชาควรจะจัดหาเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย เพื่อมาเสริมสร้างขีดความสามารถทางการทหารที่ยังขาดอยู่นั่นเอง
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่แผนที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลย แต่มันเป็นเป้าหมายในระยะยาวมากๆ ที่อาจจะใช้เวลานับ สิบ ปีเลยทีเดียว โดยมีเงื่อนไขสำคัญมากๆก็คือ ต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศให้มันมั่นคงซะก่อน แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับ มันก็นำเรามาสู่ภาพสรุปสุดท้าย นั่นก็คือภาพของวงจรความขัดแย้งที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีวันสิ้นสุดลงง่ายๆ
สิ่งที่เราเห็นมันเลยกลายเป็นวงจรที่ขับเคลื่อนตัวมันเองครับ เริ่มจากความรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมในอดีตที่ถูกปลุกขึ้นมา ซึ่งนำไปสู่การปะทะกันทางทหาร และพอเกิดการปะทะผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ยิ่งไปตอกย้ำความจำเป็นที่ต้องเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตอีก วนเวียนเป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ
เรื่องทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในสงครามที่ไม่ได้สู้กันด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่สู้กันด้วยเรื่องเล่าเนี่ยอะไรคือความจริง แล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยในโลกยุคข้อมูลข่าวสารแบบปัจจุบันนี้